สวัสดีครับ วันนี้มาถึงแมตช์ชิงของแวนคอร์ดเป็น deck ผู้ไอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนผู้สร้าง
อ่า
มึงสร้างปุ๊บ พี่ทำลาย สร้างพี่ทำลาย
เป็นไข่เหมือนกันด้วย
ใครครับเขาเป็นใครกันเนี่ย
ใครคือผู้สร้างครับอะเราดูผู้สร้างก่อนนี่ผู้สร้าง
อืม
นี่มีขนมด้วย แค่นี้ก็รู้ว่าเด็กประถม มันต้องมีขนมอยู่เต็มตัวนี่น้องเพมหลังจากบัดดี้ทำฟาวมาตกรอบรอง การ์ดไม่ครบเฮ้ยพี่แนะนำให้นับการ์ดมันก่อนนะเว้ยบัดดี้มันการ์ดไม่ครบนะเว้ย
น้องเพลง
เดี๋ยวนะ
มันสเกลไหม
เดี๋ยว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 เฮ้ยนับการ์ดยังเนี่ย
เด็กเพิ่งเสร็จกับพี่ตา
นั่นแหละนับยังเนี่ยอ๋อ
เอาแล้ว
deck นี้ไป
ตาวางยาแล้ว
trade พี่ต้าเอาอะไรไป trade
เจอโมย
เพลโมนะอ้าวพอ trade ได้ชิงเลยไงเล่าแล้วมาเติมอะไรป่ะเอาพี่ต้ามาแล้วมาเติมอะไรป่ะไม่เติมเหรอ
อ้อเติมแค่ซีบิทกับซีดอน
เอาไปบอกเขาทำไมแล้วไม่ซีบีดไปบอกพี่คนนั้นทำไมเอ้าเรามาอีกแล้วคู่ชิงคู่เดิม
สวัสดีครับ
ครับ
คนหล่อ
กิจครับ
จักริดใช่จักริดว่าอันอันพี่กิตแล้วกันพี่กิตเล่นผู้ทำลาย
ใช่ครับ
แค่อะไรเนี่ยบอกไปได้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยดาร์กดาร์กดาร์กครับดาร์ก
บอกเลยเดี๋ยวก็เห็นแล้ว
โอ้ย
ดาร์ก
คือพี่กิตเนี่ยเขาจะกีเซ่ตลอดเลยนะครับ มีครั้งที่แล้วใช้เกียร์กีเซ่เนี่ยก็จะเปลี่ยน deck ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตามเทรนฟันแฟชั่นนะเทรนแฟชั่น
คือ
เคยเล่นกีเซ่มากี่กี่ clan ละ มีอะไรมั่งโน
ประมาณห้าแขนครับ
โนโอ้โห
โอ้
มีอะไรมั่งโนวา
เพราะว่าคาเง
คางเง
เกียร์
เกียร์เกียร์ใส่กีเซ่ด้วยเหรอ ครั้งที่แล้วดิ ใส่เหรอ
อ๋อ ครั้งที่แล้วไม่ได้ใส่ครับ
เอาแต่ไปลองเล่นดูฮะปรากฏว่าไม่ work ไม่
ใช่ครับ เอาไปลองเล่นดูครับ
work เลยไม่เอาอะเกียร์ไม่นับ
แล้ว ดาร์กแล้วก็ชาโดว์ครับ
ดาร์กชาโดเอาก็ตาม step ผมมันเล่นห้า clan เลยเว้ย ใจมันถึงจริงเลยเอามาลุยเลยแตกการเรียบร้อยผัดกระสับ
เป็นสาวก
แต่เอายังไม่แตกเหรอ
ยังไม่แตก
เป็นสาวกกีเซ่
อ่างั้นดิพี่พอสแล้วข้ามไปตอนมันแตกการเสร็จแล้วกัน อะเสร็จแล้วก็ผัดกระสับเรียบร้อยยัง
เสร็จแล้วครับ
อ่าผัดกันตัดผัดกระสับก็ว่าไป อืมวางตึกตึกตึก มาลุย
จวนครับ
ผู้สร้างและผู้ทำลาย
จะสร้างทำไม
มาเจอกัน
สร้างว่าทำลายอยู่ดี
สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร
อืมเถียงกันใหญ่เถียงกันใหญ่
เก็บซ้ำเก็บซ้ำ
มันโดนดิฟไลท์หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เสียงกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
เล่นตาเดียวรู้เรื่องนะครับ เสียงงุ้งงิ้งเลยอะ
อืมใช่ไหมเก่งแค่สอง
เมื่อกี้เราบอกไปยังว่าเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ยเสาร์สิบเก้าบอกไปยังไม่รู้นะจำไม่ได้เว้ย
สิบเก้า
เสาร์ที่สิบสามครับ
เอาเริ่มเก็บ
ใช่ปะ
ก็เอา
คะแนน
วันเนี้ย
สิบสองบวกเจ็ดไป
เฮ้ย เสาร์เสาร์ที่สิบสองวันเนี้สิบสอง
อ๋อนี่
อาทิตย์หน้านะครับ เราจะเก็บแต้มแล้วนะครับเพื่อแย่งชิงบัตรเชิญกันนะครับ
อืม
ฮัลโหล
ใช่ครับ
ไปผ่าน
มันแน่นอน
ตี
โนกาสแตนดิกเกอร์
อื้อหื
ไวเซรอดากอน
อ
โอ้โหเหลืองจังวันเลย
เปิดปุ๊บมาปั๊บหนึ่งตัว
โอ้ ยโอ้ยมาแล้ว
เอาเกมมา
ไหน
จัวการ์ด
มีบอกชื่อด้วย
ไลท์แวนการ์ดคอสกิลกดทำห้า
รีทิกเกอร์รีทิกเกอร์เอ๊ะรีตัวมาวะ
สองใบที่เป็นดักเน็ตเข้าโซ
โอ้
ที่เหลือกลับกองกลับกอง
เรียกน้องหมอมาทำไม
ใช่แล้วโอเคโอ้นี่นะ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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้จะเอา
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมือถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว เข้าโซเข้าโซ
ดูอยู่
สับต้องสับใช่ไหม
สับก็พันตีแหวน
อึ้งเลย
ผมจับตาดูอยู่
ลืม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 ก็พันตี
อย่านะอย่านะ
ก็พันตี
ไม่กล้าใช่ไหม
วันนี้พี่กิตโหดเล่นบทโหดมาทีครับ
ผ่าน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 
วันนี้เกิดอะไร นี่นี่คนนี้เนี่ยวันนี้เกิดอะไรขึ้น นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นเดเมชั่นลืมอะไร
ผมกดเทคผิด
ลืมกดลืมกดเทค
ลืมกดสตาร์ท
GR ขาวนะครับที่ตีสามทีอะจึกจึกจึกนะไอ้ยพูดผิด
แซดอาร์ไม่ใช่เหรอ
ZR ZR จึกจึกเล่นโนวาครับแต่ลืมกด skill เลยตีทีเดียวครับ
โนกาโนกา
ไม่งั้นชนะไปเลยครับ
ไดเมนไม่ใช่เหรอ
เล่นไดเมนพี่
เออ
อุ้ย
สแตนดิเกอร์
เออพี่พูดว่าอะไรว่าโนวา
อะไรเนี่ย
บายเซ
ใช่
อ๋อไดเมนไดเมน
รอดากอน
อะไรครับเนี่ย
โซ
อืม
สองใบด้วย
โลอ่ะ
จั่ว
ตีทีละแสนไดเมนอะสามรอบ
ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นกีเซ่คนล่าสุดนั่นเอง
พี่กิตสารภาพบาปแล้ว ลืมกด skill เลยตีได้ทีเดียว
ที่โดนดิ้นไล่มา
ตีเดียว
โอ้ยตีเลียครับ
รอทิกเกอร์สกิล
โอ้โห เออโดนดิ้นไร
อะไรเนี่ย
เออ
ไม่ได้จริงว่ะ
สตาร์ค
โอ้โห
ผู้ถูกเลือก
ผ่านแล้ว
กูดูได้แห่งกี่ปีกี่ปีแรกครับ
กำไรกับผู้สร้าง
สวยแล้ว แล้วลิงก์ยังมันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ห้าสิบ
กักไม่ได้กักไม่ได้แล้วด้วย
มันล็อกเลิกอะไรกันเนี่ย มันเล่นตัวเดียวเนี่ย แกล้งน้องเพมอีกแล้วไอ้กิจ
เออทำการทดลอง
คือมันกักไม่ได้
หนึ่งสองสามสองสองสองสามหก
อืม ได้กี่
อ่ะเล่นไปเล่นไปพี่จะถ่ายอาเรียบทเราเนี่ยเล่นไป
เห็น reaction
คอ ล็อก
สบายไหมกิจวันนี้
ไม่สบาย
นิ่มไหม
ไม่นิ่มเลย
ไม่นิ่มเหรอ โอ้โห
แต่ละแคนอื้อหือ
เราเป็นเป็นเป็นกี่ปี
อืม
โอ้ยพันนี้มาเลย
ต่อไปนี้เกรดอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้เหลืองอ่ะโถเพมตีให้ยับตีให้ยับ
เออพวกเรื่องสาม
สองเดือนกินรอบวง
อาจจะไม่มีเหลืองอะไรก็ได้ต่อไปเนี่ย
เมื่อกี้ไหมพี่
สามเนี่ย
แปดใบ
คลิปเด็กนะครับห้ามพูดเรื่องอื่นนะครับ เดี๋ยวจะโดนตูด
ทำการ
อืม
อะไรบอกพี่ได้นะ
มีการ์ดจดหมายบ้างไหมครับ
อาพากด้วยแล้วกัน
ไป
อืมอืม
เอาหนึ่ง
ชุดใหม่การ์ดบัดดี้หรือว่าอะไร
skill ของเมสไอาตัวนี้จำชื่อไม่ได้ครับว่าชื่อว่าอะไร
อ่า
เบซิลิกเบซิลิกป่ะ
ได้จั่ว
ชุดใหม่ที่เพิ่งออกมาเสีย
ใช่ปะ เบซิลิก
อ่า
สี่
เลือกล็อกหรือ unlock ของเรา
แล้วก่อนอันนี้ก็เป็น
ถ้าอ่านล็อกหนึ่งใบ
อืมตามตามตัวเองที่หงายหน้าอยู่ ไม่ตาม
เลือกล็อกและ
มันจีตามจี
ตามจีโซนที่หงายอยู่ที่หงาย
อันล็อก
ถ้า
อย่าง
หน้าอยู่
จะห้าล็อกหนึ่ง
ละหนึ่งใบ
สวาย
ใบมากกว่าได้จั่วแล้วล็อกตรงนี้ไปสกิลยัดโซ
ใช่ อืม อืม
ยัดสามมันหนึ่งแล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบ
skill เริ่มต้นยูโซบวกห้าพันจนหนึ่ง
เพอร์เฟกต์การ
เฮ้ย
อืม
สกิลเข้าโซคาราบาหนึ่ง
จบไม่ได้ครับ ใช้ skill ใน turn เราครับ
อ้าวเรียบร้อยเทิร์น
อ่าไปเลยหมด
เออ
กูอ้า
ไปด้วยกล่องตอนนี้ยังซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย
อ่า เข้าโซเข้าโซ
อืม
จั่ว
เป็น PG ที่แปลกนะครับ
เอื้อเอื้อเธอเนาะ
อืม
จั่ว
อะไรนะ
สไตล์
อืม เป็นการสไตล์ของฝั่งดาร์ก เอ๊ะ จะเรียกดาร์กได้เต็มปากหรือเปล่า
สไตล์สกิลโซชาสอง
ฮึบ
อืม
อืม
ปึ๊บ
หนึ่งใบขึ้นมือ
เลือกดาร์กเนสไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ เอา
ชิ้นนี้ขายบอลดูที่ได้ไหม
พีเจ
อืม
ขึ้นมือ
ครับ
แล้วเลือกไม่เกินหนึ่งใบเข้าโซ
เอาไหนบ้างครับ
ไม่เอาเข้าโซ
เฮ้ย
คาราบาหนึ่งหงายจี เผา
ครับ
โซชาร์ตตามจำนวน G โซนทุกๆสองใบ กี่ใบก็ได้ตอนนี้
อืม
เอาโซชาร์จสี่
อืม
สาม
มันคิดไงนะ
สี่
ก็ถึงไงนะ
ตี
จะอยากอ่านบ้าง
บวกหนึ่งได้
มันบอกว่าการที่ไหนได้ที่สุดอันนี้ก็ไหนน่ะ
อืมอืม
สามหมื่นสองสี่ได้
จริงอยู่ครับ
อืม
อืม
อันตราย
ไม่กัดไม่กัด
ไม่การนะ
โอ้ย ไม่กาดครับ
เฟอร์เช็ค
อันสามร้อยห้าสิบ
ตึง
เช็คกัน
สี่บาท
ตึง
ตีทิกเกอร์
อ้าว
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
เฮ้ย
เฮ้ย
วายสล็อตออกมา
โอ้โห
จุนนี่
ยังฮิวได้อีกอะ
ดอทมา
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่กาดไม่กาดไม่กาดใครไม่กาดวะ
จบเธอแล้ว
ไม่กล้าไม่ว่ายังฮิวได้อีก
โอ้โหย
สอง damage
มีคนรอ
ต่อไปนี้จะมีเหลืองไหม่เล่า
เอาละครับ พบกับ Final Countdown ครับ
เด้อเด้อเด้อ
อุ้ยพลาดแล้วเรา
มือกี่ใบนะ
สองสี่หกแปดสิบสิบหนึ่ง
ซองใสๆนะ อันนี้แพ็คแพ็คละสิบห้าบาท
สิบหนึ่งใบ
มีเจ็ดสิบห้าซอง
สิบหนึ่งก็สิบเอ็ดเนาะ
สิบ
โอ้มาอีกครับ
เฮ้ย เอาซองบัดดี้หน่อยหนึ่ง
ขยัน ขยันมา
อืม
ผมหมดเกลี้ยงแล้วขนาดนับไปใหม่ๆ เป็นสามร้อยแปดสิบสี่บาทหนึ่งร้อยสิบหกบาทน้องเคยดูคลิปร้านพี่ไหมติดตามไหมยัง
ไม่กดไป
ดีมาก นี่กำลังแข่งชิงอยู่เนี่ย
ก็
แต่นี่นี่แวนการ์ดบัดดี้เดี๋ยวอัพพรุ่งนี้
อืม
ได้สแตมป์นะครับ
เงียบกริบเงียบกริบสมาธิ ผู้สร้างกำลังสร้างอยู่
ลงบวกสี่พัน
ใส่ซองหรือซอง
อืม
เอากล่องมาไหนสีหึสีดำแบบสามเก้าป่ะ
เยเกอร์ ใช้คนอื่นแบบวะ
ฝุ่นของนี่นะแล้วก็ซองบัดดี้กี่แพ็ค
เครียดครับเครียด
ที่เอา ซองบัดดี้มันที่ไม่ได้นับ
ผู้สร้างเครียด
ตั้งจะโดนผมแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
อืม
เอามาเลยปึ้งเลย
ตีสี่ตีครับ
สกิลเมื่อการวันนี้เข้าสู่ช่องจี
พูด พูดได้ว่ามันมีลาบอลที่สุด
นำมือหนึ่ง
เข้าสู่ช่องจี
ลาบอล
โอเค เออเข้าสู่ช่องจีกะ
อืมจีการเดียน
จีกะ
ไม่ใช่
ครับระหว่าง
เอามือหนึ่งใบเข้าโซเอา normal unit
ระหว่างนี้ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ
จากโซหนึ่งใบขึ้นมือ
เดี๋ยววันศุกร์ที่ 18 จะมีการล่าบอส
อ่าครับผม อ่า
แล้วก็สาขาไหน
บอส ที่สาขาหนึ่ง
อ่า
แล้วศุกร์ที่ยี่พุธศุกร์ที่ยี่ห้า
ศุกร์ที่25
สาขาสอง
สาขาสองล่าบอสล่าบอสสลับกันไปนะครับ
อ๋อ จะสลับกันไปเรื่อยๆ ครับผม
บอสจะเป็นใครเดี๋ยวนะพี่พงษ์
จะมีถึงช่วงไหนครับ กาล่าบอส
บอสเป็นใครไม่รู้
บอสเป็นใครไม่รู้
อ่า
ยังไม่รู้ถึงเชียงไหนไป
อ่า
อ่าอ่า
เรื่อยๆ
จะมือเข้าโซ
ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
อ่ารอรอดูประกาศ
เข้าโซจาก
อืม
ติดตามประกาศ
ลาบอสคือ
ในหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ
เล่นเกมเดียวรู้เรื่อง
ครับผม
เล่นเกมเดียวชนะเอาไปเลย CP สิบสาม
ชนะชนะตบ
อื้อ
หนึ่งบล็อก
บอสชนะ
หือ
เอานี้ขึ้นมือ
เอาไปเลย
เหมือนตียิมครับ เหมือนตียิม
ฮะเงินตียิมใช่ไหม
เหมือนตียิมโปเกมอน
ยึดยิมโปเกมอน
เอา CP สิบสามใช่ไหมพี่พงษ์
ได้
CP สิบสามหนึ่งบล็อก ว้าว
แต่มัน
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
CP สามนี่มีดรัก
ตะกาศยังไว้บอล
ดรักมาเวลุนดรักมาแอนเมกิโด
ใช่ครับ
แบบปั๊มทองใช่ไหม CP อ่า
จีการ์ด
เฮ้ย
การ์ดตัวนี้
มาดูการแข่งต่อนะครับ
อืม
แหม่
อืม
เอาซองยามาหน่อยสองอันฮิวซองยาซองยา
โซสกิลโซนอะ
ยังไม่ได้ถาม
อีเซ่นี่เหนียว
ล็อกตัวเอง
ดัดเหลือไหมบอลฮิวอืมเดี๋ยวดูให้เล่นเล่นแค่อะไรเนี่ยใส่ทับแค่อะไร
ล็อกตรงนี้
กีเซ่ครับ
ไอ้ยะ
บวกสี่พันแล้วก็มาล็อกบวกสี่พัน
อืม
เดี๋ยวมันก็เล่นกีเซ่หรอกตอนนี้นั่นเดี๋ยวมันก็ครบก็เล่นกีเซ่เหมือนกัน
ใคร
ครบแล้วฮะแต่ต้องรวมใช่ไหมต้องรวมหลายคน
แรกกีเซ่มาให้ก็บีทีสิบสี่ที่พี่หยิบให้ พี่หยิบมามันออก
ใช้ skill ของเกียรติหนึ่งที่ boost ไป
มันออกเซนอสมาสอง
unlock หนึ่งตัวนะครับ
อ๋อจำได้ละไอ้เหี้ยแม่งอย่างเถื่อน
บวกสี่พันเครียดเครียดผู้สร้างอย่างเครียดเลย
ชิวชิว
เฮ้ย
ก็อันนี้ด้วยนี่หว่าสามสิบเป็นโอเมก้า
ใครชิวๆนะ
ผู้ทำลาย
ใส่ถุงไหมปกติซื้อการ์ดที่ไหนอะ
ลายนี่อะไรลายเสื้อ
อืมทำไมไม่ซื้อร้านพี่อะ
ไม่ควรเล่นเลยพวกนี้
ตามเพจก็ไปซื้อ Shopee พี่ดิ เออ
อืม
เออซื้อ Shopee พี่ก็ได้ซื้อร้านอื่น
เออนี่คืออะไร อ่าน skill ก่อน
เอออะครบยังสามเอ็ดซื้อร้านพี่ถูกอะ
การโจมตี
อ่าเดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันอีกทีนะครับ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวทุกวันศุกร์นะครับ หลังเลิกเรียนเนี่ยเด็กน้องๆที่อยู่แถวเนี้ย ประมาณ4ี่โมงเป็นต้นไปนะครับ
นก
มันกิจการล่ากิจกรรมล่าบอสนะครับตีบอสให้ตายนะครับ บอสเกิดแค่วันละตัวนะครับ
คิว
วันศุกร์ถ้าคนแรกมาฆ่าตายปุ๊บเลิกเลยกิจกรรมนี้จบ
อืม
เอาบล็อก CP 13ไปเลยครับหนึ่งบล็อก ถ้าไม่มีก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าบอสมันจะเมื่อยบอสเมื่อยมันก็เริ่มก็ออกไปก็อดเลยนะครับ แล้วแต่บอสนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดตาถ้าไม่ชนะมันก็ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเหลืองบอกแล้ว
ฮึบ
เฮ้ยไม่เหลืองเลย
ต่อไปเนี้ยไม่มีเหลือง ไม่มีอ้าวประชาสัมพันธ์ต่อนะ
เฮ้ย
เริ่มศุกร์ที่สิบแปดนะครับ สาขาหนึ่งหน้าเบนนะครับ บอสตายไม่ตายไม่รู้ เราก็จะแจกอีกวันศุกร์เอ้ยต่อไปศุกร์ที่ยี่ห้านะครับ
เฮ้ย
เสียงวะ
ศุกร์ที่ยี่ห้าที่ไปแข่งที่สาขาสองไปล่าบอสนะครับ
ตายแล้ว
ศูนย์
ช่วยกันฆ่าบอสหน่อยเร็วใครมาลงก่อนแข่งก่อนเลยแข่งได้คนละครั้งต่อวันนะครับ
สิบสาม
อืม
แข่งได้คนละครั้งต่อวันถ้าวันนี้ศุกร์นี้แพ้ครับ
เฮ้ยใบสุดท้ายแล้ว เจ็บเลยเจ็บเลย
เลิก
เออ
ศุกร์หน้าเริ่มใหม่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ ไม่มีทิกเลยเออ
เฮ้ยต่อไปนี้
เดิน สกิลโซตัวสอง
เฮ้ย ถ้ามันไม่มีทีแล้วต่อไปทำไงวะรอเช็คอย่างเดียว
เออ เอาแล้วเอาแล้ว
เร็วเร็ว
เอาเร็วเร็ว
เร็วเข้ามา
กี้พี่พูดเล่นเนี่ยจะไม่มีทิก
อืม
ดัดอยู่ไหนดัดเอาเก็บเข้าไปอีกเหรอ
อะไรดีวะพลาดเลยช็อตเดียว ไกลเลย
ถามอะไร
ซ้าย
สตุยสตุย
วันนี้วันนี้ได้คิว
โอ้
โซชาสอง
เราขอเช็คเป็นสีเหลืองเหลืองๆได้ไหม
เอาหนึ่งไว้ขึ้นมือ เอาล้างเน็ตหนึ่งไว้ขึ้นมือ
เอาโอ้โหย
เบลเดม
โอ้จะเก็บทิก
เบลดามาออสใช่ไหม
เบลดามาออส
เอาไปที่ขึ้นมือ ไม่เอาเข้าสู่
อืม
อืมแน่นอน
แล้วมันไม่ซื้อก่อน
อืม
ซื้อหลัง
ลงลง
ไม่ใช้อยู่ดีนะ
ลงไว้นี่ลงไว้นี่เปิดท็อปห้า เออเออหนึ่งไว้เข้าโซ
ฮะ
เยเกอร์
อืม
หนึ่งไว้เข้าโซคาราบาลหนึ่งจนหนึ่ง
งั้นเข้าไปแล้ว
คาราบาลหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง
วุบอืม
โซศูนย์สี่มากกว่าจอสองทิ้งหนึ่ง
ไม่เป็นบัตได้หมด
มีแดมด้วยปะ
มีอะไรด้วย
พลังกลายเป็นเก็บหมด
ทำไมก็เขาว่าคิด
ไงแดมแล้วก็คาราบาลหนึ่งจอหนึ่งของเยเกอร์
มายัง
อืม
รอนิทานอยู่ครับรอนิทานอยู่
เราอยู่ยังไงก็ไม่สำคัญสำคัญที่เช็ค เช็คให้ได้
นี่เช็คได้กี่ทีครับตัวเนี้ย
แมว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 
นี่นี่นี่พี่จะดูให้ดูบนมือนะครับ นี่ สีอะไรมั่งเนี่ย เอื้อเอื้อเอื้อมันเก็บเข้าไปในกองใบนะครับ
มือกี่ใบครับ
บอกใบ อะเดี๋ยวพี่นับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบนะครับสิบใบเป็นทิกอยู่แปดใบเอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโหมโหมโหม
จหนึ่งจหนึ่ง
โหมครับ
อืมแต่ทุกใบ
แล้วลิงก์เมื่อกี้ในเว็บเราหมดยังอะหมดหรืออยู่
มีมีมีอยู่ครับ
อยากถามผมยังหมดยัง
ลงลงลงทับนี้ลงทับมีการเข้าโซตัวนี้จะบวกห้าพันนะ
ครับ
อืมโบไปเถอะกล้าตีเปล่าเรา
ตัวสิบใบมากกว่า
อ่า
โบไปเถอะแล้วก็ตีเลียผม
ได้เลยนะติดได้เลย สิบแปดตีเลยครับ
แน่เห็นไหมโบไปเถอะ
ตีหนึ่ง
ไอ้สิบแปดเว้ยยอมเปล่ายังไงก็ไม่ตีแวนอยู่แล้วกาดแม่งเลย ใช่
ข้อไหนอะ
ใจไม่ถึงไม่ยอมตีแวน
เก้าพันตีเลย
เฮ้ย
ไม่ปล่อยหมดเลยวะ ไม่กาดวะ
ตีมันเข้าล็อกหนึ่งมือสองใบเข้าโซ เก็บศูนย์เลียและโซ
อ่า
กับเข้ากองถูกป้า
กลับเข้ากองเว้ยมันจะเอาเข้ากองเว้ย
แล้วศูนย์ลงช่องเลียและโซ
ไม่ผิดนะไม่ผิดนะกี่ใบวะ โอ้โหยไอ้เพมกดมันไม่ได้มึงตายแน่ เลียด้วยเหรอ
อืม ใช่ครับ
เอียดเปียด
แก๊งเลือด
เอียดเปียด ถ้าไม่ขึ้นก็โกงแล้วล่ะ มืออาถรรพ์นะเพมถ้าสับแล้วไม่เช็คมาสามใบถ้าไม่เหลืองนี่ เอียดเปียด
เท่าไหร่ครับ
บวกสองสองตัวสองยูนิตอะบวกห้าพันห้าพันห้าพันสามพันหนึ่ง
ไม่กะ
เอ้ย
ไป
มาทาราก่อน
อ้าว เรียบร้อย
รอ
จะกาดทำไมไม่กลัวไม่ต้องกลัวเลยมันไม่ เอ้ย
ลบไลน์ลบสองตี
เอ้ยเอ้ย เอาไงเล่า
ไม่กะ
สแตนอ่าฮะ เช็คเลย
อืม
หมื่นพัน
เฮ้ย
โอ้โหยังจะเอาอีกเหรอ
เฮ้ยหมื่นหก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 บวกห้าพัน
อีกติดก็ยังจะเอา
ห้าเป็นหก
หมื่นหกเพราะบวกห้าพันจากตัวนี้
อืม
อ๋อไม่ได้บอกอย่างนี้ก็เลย
อืม
เฮ้ย ปล่อยเลยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเอาเคาน์เตอร์บาร์ด้วย
จบ turn เข้า soul ตีท้ายหนึ่ง
โอ้
ไงดำหนึ่งผ่าน
โอ้โห
มีนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะดู
มือกี่ใบ
ZR ของพี่กิตนะครับ
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
หนึ่งสอง สามสี่
หารอ
ห้าใบแล้วนะครับ รู้เรื่องครับ
ไว้
อืม
รู้เรื่องครับ
สตุย
เพมชู่ชู่
โอ้โห
ได้คิวก่อน
อ๋อ
โอ้โห
รีมือ
ได้คิวก่อนคอ
เอ <laughs> อใจคิวก่อน
เลือกเลือกสุด
ใครเปลี่ยนเหรอ
เออ
ใครเปลี่ยนมั่งเหรอตัวเนี้ย
เออ เปลี่ยนคู่
ใครเปลี่ยนบ้างเหรอเนี่ย เปลี่ยนกันหมดเลยเหรอ แล้วเอาขึ้นมากี่ใบเนี่ย
ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบจะกาดอยู่ไหม
เอ้ย
อี้
มันมัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าตาเหลือกครับ
ห้าแดมเลย
พี่กิตครับ
สี่
พี่กิตครับ
ครับ
ตาเหลือกไหมครับ
ตาเลือกเลย
ตาเหลือกครับสะพ้ยนะครับ
เลิกลักเลย
โอ้โห
ไม่ก็
อย่างนี้สะพ้ยเลยนะครับ เฮ้ยขนลุกแทนพี่กิตห้าใบ
มืออะ
มันจะรอดเหรอวะ มามากระหน่ำ summer sale มา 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 ไม่เอาแล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องมายุ่งแล้ว ลุย ไอ้หนูสู้ไม่ถอย
หนูชื่อเพม
สิบเจ็ดแหละ
นี่เขามีครับ
อืม โอ้
สิบเอ็ดเลยเข้าบ้านหนึ่งโซนหนึ่งบวกห้าพัน
เป็น
หก
สิบหกครับ
เจนเจน
นี่ นี่ นี่เขาเยอะ
ล็อก
สกิลฮิวโซชาร์
อืม
มึงไม่ต้องชาร์จแล้ว มึงไม่เกี่ยวแล้ว ชาร์จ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 เนี่ย มึงต้องฮิวแล้วเนี่ย
จั่วสอง
จั่วสอง
อืม
เขาหนึ่ง
ขอหนึ่งนี่ไปตีเขาเยอะดีนะไอ้กิจไปตีเขาทำไม
ผ่าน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 
พี่เลน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุดกันหยุดกันกิจตีพลาดไหมไปตีเขาเนี่ย
ผ่านครับผ่าน
ประมาทใช่ป่ะ
เยอะเลยครับ เยอะเลย
พลาดนะ
โซ
มันประมาทน้องเพมนะครับงานนี้
จั่ว
คือเด็กเนี่ยพี่กิจเขาก็รู้นะว่าตัวนี้เขารู้จักนะครับเขาเล่นประจำแต่พยองพยอง
สามหก
หก
สามหกทวนเมื่อกี้เมื่อกี้พี่กิจทวนนะสามหกเลยเหรอ อันนี้รบกวนดูมือนะครับ แล้วพี่กิจกำลังคิดอยู่นะครับ นี่ไงเราพีจีมีอยู่สามใบครับไม่อยากคุย
เฮ้ย
สามใบยังไม่รอดเลยครับ
พี่การพี่การ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูมีจีเว้ย พี่มีจีนั่นน้อง
ถ้าโอกาสคู่แข่งโจมตีคารวัตหนึ่งบวกห้าพันแล้วมันการบวกห้าพัน
โอ้
เอายืนหมื่นหกเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย
ได้เดียว
โห
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอหน่อยโอ้โห
ไอ้โอ
เอ้ยยังไม่ตายยัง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 
้
หกใช่ไหม
ยูเซ่กับความหนังเหนียว สักยันต์อะไรมาครับเนี่ย
โอ้โห
จบยัง
หืม
สักยันต์กีเซ่
เข้าที่หนึ่ง
ข้อหนึ่ง
อื้อหือ
สอง
อื้อหือ
สิบหก
โอ้โหอื้อหือ
อืมเราท้าย
มา
พอดีอะ
ฮึบ
อ๋อตีไม่ได้
เอาตีไม่เข้าอะนะ
สิบห้า
เฮ้ย
เรียบร้อย
สไตล์สไตล์
มือมีมือมีกี่ใบ
กิดสไตล์
เจ็ดมือกี่แดมมีกี่แดม
ห้าเดี๋ยว
กีเซ่กีเซ่ให้ช่วยกันเชียร์หน่อยกีเซ่กีเซ่
หมื่นแปดไหม
ทำอะไรกะ
ไม่มาแล้ว
ห้ามสูงกาด
จวดได้ไหม
จบแล้วจบแล้ว
เก้า
สวย บอกแล้วว่าสวย
ถ้าดอนไล่ก็จะมาแล้ว
หลงเหลือแต่
หมื่นพัน
มา
ชื่อ
หมื่นพัน
สูตรกันได้นะ ไม่ติดดักเนส
เออใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่ากลับไปใหม่กลับไปใหม่ผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่
เรียบร้อย
มีพี่เจ
อยู่อยู่โอ้โห
ต่อผ่านผ่านผ่าน
กีเซ่กีเซ่
เผาหนึ่งเผาหนึ่ง
โอ้โหยังเผา
หนึ่งตัวไหน
ใครเลือกใครเลือก
ตัวไหนก็ได้เลือกเอาเลือกเอา
เขาเลือกเขาเลือก
เพมเลือก
อืม
เอานะกีเซ่
เลย
กีเซ่ไม่มา
ไป
อื้อหือ
โอ้ยเหยียบข้างเดียวแล้วครับตอนเนี้ย
โอ้โห
อุตส่าห์บาย
มา มาโคตรเร็วเลย แต่ไปที่ห้าสามสี่สี่กับห้านี่โคตรนานเลยอะ
เอาแล้วนะกีเซ่
โอ้โห
ถ้าไม่โดนรีมือได้ไปแล้วเนี่ย
เอาแล้วโอ้ย
ชนะไปแล้ว
เมื่อกี้เซ่เมื่อกี้สไตล์ได้สบายไปแล้ว
โอ้
เพราะน้องเพม damage ก็เยอะด้วย แต่ก็เพราะน้องกิจไปพี่กิจไปตี damage เขาแล้วครับ
บอก
เอา damage มาคว่ำคว่ำแป๊บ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 
เดี๋ยวไม่
ถ้าเป็นกีเซ่มันไม่มีตี
เลย
เมื่อกี้น้องเพมเห็นแล้วนะครับว่าพี่กิจเช็คอะไรไปได้ แต่ว่าตื่นเต้นใช่ป่ะเพมจำได้ว่าอะไร
พีจีกับดอใช่ไหมหรือเกตสองอะไรเงี้ย
ไอ้ดังๆนี่เพมมีอะไรนะ
พีจีหรือดอเนี่ยแหละคือพีจีหรือเกตสองแล้วก็อีกใบเป็นดอ
โอ้โหยจำแม่นเว้ย ผิดปะก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้ บอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวถ้าเราบอกว่าถูกครับ เดี๋ยวเพมมันรู้ไง
สิบสามเลย
สิบสามครับ attack แบบแผ่วๆ
สามมัน
เท่าไหร่ครับ
สามหนึ่งสกิปมาเล่นเล่น
หงายเล่นๆ
โอ้โหไงตัก
มีหงายเล่นๆด้วย
เข้าเลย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 
ไงสตาร์ค
เฮิบ
สตาร์คร้องไห้แล้ว
เฮิบ เฮิบ
อ่ะมันกาดได้
ฮิว
ฮึบ
อ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ย เอาเรียบร้อยครับ
เออ
เตะล้อตัวที่หกเมื่อกี้นี้ทิกเกอร์
เอ้ยน้องเพมแก้แค้นสำเร็จแล้ว เอ้ยเอ้ย
พลาดอยู่แล้ว
รายการรายการเอาเพมไอ้กิจเป็นไงกิ๊บพลาดตรงไหนบอกมาดิ
ไปหยอ พลาดพลาดตรงปล่อยเยอะเกินไปครับ
เออ
เออ
ปล่อยเยอะแล้วก็ไปตี damage เขาด้วยไหมไม่น่าเลยนะ
จริงๆ จริง ๆ เราต้องกักเกมมาถูกแล้ว แต่ว่า
อืม
ต้องการดพลาดพลาดพลาดปล่อยเยอะเกิน
พลาดไปปล่อยเยอะเกิน นึกว่ามาง่าย ๆ แล้วนะ ไม่ยอมมาเลยอ่ะไปแล้วครับ น้องเพมที่ครับน้องเพมตอนแรกนึกว่าแพ้แล้วป่ะ
ไหน
เน่ไม่อยากจะคุยอ่ะบ๊ายบายเพมยกมือไปดีครับ